ครูเลี้ยงน้ำนะคะ โอ้ย แม่ค้าร่ำรวยนะครับ
แก้วละ20ทุกคนเลย
เอา20ใช่ไหม เอา20ใช่ไหม
ใน20อะไร20
ครูกฤษดาใจดีมากค่ะ
เอา10หรือ20
10เอา10พอ เราไปนั่งกินอยู่ตรงนู้นไหมทั้งหมด
ไปนั่งรอนะลูกเดี๋ยวเรา
ชาเขียว
ลุงไปส่ง
ชาเขียวกี่แก้ว เองใครกินชาเขียว3แก้ว4แก้ว
ขอเองขอชามะนาว
เดี๋ยว ทั้งหมด9แก้วใช่ไหม
หันหน้ามาค่ะหนึ่งสองสาม หันหน้ามาค่ะหันหน้ามาค่ะ หนึ่งสองสาม นี่น่ารักว่ะ อ่ะหันหน้ามาค่ะ หนึ่งสองสาม เขาหน้าอะไร สองสาม
ปิดฝาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
โอ๊ย
ตลกตอนอื่นเอา ไอยางกล้วยอ่ะ มันลบรอย
ตึ๊บ แชะ
อันนั้นมาไอจี เออ ดูใหม่ เฟซพ่อมันอะ
ของหนูชามะนาว
NAT ชาไอโอเลี้ยง ชามะนาวคุณเอาอะไร
ชามะนาว
ชามะนาว2แก้ว
สาม
อ๋อ
นี่
3
ขึ้นแท้ว่ะ
แก้ว10 บาทในตำนานมันอยู่นู่นเลย เดี๋ยวเราเอา
เอ็งเอาไปให้เขาด้วยนะ
เองเอาโอเลี้ยง
เฮ้ยสั่งให้องเอ็มยัง
ไม่ได้เป็นคนสั่ง เอ้ย เฮ้ย